เคยรู้สึกว่าทำไมชีวิตคนอื่นมันดีจัง หรือเคยรู้สึกว่าทำไมเราไม่สวยเท่าคนโน้น ไม่แต่งตัวดีเท่าคนนี้ ไม่เก่งเท่าคนนั้น และชีวิตเราไม่เห็นไปถึงไหนสักทีเลยไหม ถ้าใช่ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำโซเชียลดีท็อกซ์สักหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าทุกคนเคยรู้สึกเหมือนที่ปันพูดมา เราคือเพื่อนกันค่ะ เพราะงั้นวันนี้เราจะมาทำโซเชียลดีท็อกไปพร้อมๆกัน แล้วก็จะมาดูว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้ในวันที่เราไม่ได้ถ่ายโทรศัพท์ไปเรื่อยๆเนาะ ก่อนอื่นนะคะโซเชียลดีท็อกของแต่ละคนเนี่ยก็มีรูปร่างหน้าตาหรือความหมายที่แตกต่างกันไปเนาะ บางคนเนี่ยหมายถึงการที่ลบโซเชียลทุกอย่างออกไปเลย ไม่ติดต่อกับใครเลย ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเลย อย่างเช่น YouTube Line หรือว่า WhatsApp อะไรอย่างเงี้ยก็คือปิดหมดนะคะ แต่ว่าสำหรับเราอะเรารู้สึกว่าแบบนั้นอาจจะ ตึงเกินไปหน่อย <laughs> เราเป็นคนที่อยู่กลางๆเนาะ ก็คือจะไม่ได้ผ่อนแล้วก็ไม่ได้ตึงเกินไปนะคะ ซึ่งมันก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับปันอะปันรู้สึกว่าปันยังต้องติดต่อกับเพื่อนๆ แล้วก็ครอบครัว แล้วก็ยังต้องการดูคอนเทนต์อะไรอย่างนี้อยู่เนาะ ซึ่งโซเชียลดีท็อกซ์ของปันอะคือการไม่เล่น IG เลยค่ะ มันเหมือนอาจจะดูน้อยใช่ปะเหมือนไม่เล่นแค่หนึ่งแอปอะแต่จริงๆแล้วอะพอปันมาคิดดีๆแล้วอะมีแค่ IG อันเดียวเลยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเยอะจัง มันทำให้เรารู้สึกไม่ดี แล้วก็อีกอย่างคือเราเสียเวลาไปกับการไถ Instagram แล้วก็ Reels ใน Instagram เยอะมากกว่าแอปอื่นๆนะคะ เพราะงั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะมาทำ Social Detox ในการปิด IG กันค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วปันไม่ได้เล่น TikTok กับ Twitter อยู่แล้วนะ เพราะถ้าเล่นเนี่ยคิดว่าน่าจะแย่กว่านี้ แต่ว่าเพราะว่ารู้ว่าตัวเองจะต้องติดแน่ๆแล้วก็เลยไม่ได้ดาวน์โหลดมาเลยนะคะ ส่วนระยะเวลานะคะ มันจะดูความรู้สึกตัวเองว่าช่วงไหนโอเคแล้วช่วงไหนที่จะต้องกลับไปใช้ Instagram นะคะ ล่าสุดเนี่ยปันลบ Instagram ไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วก็คิดว่ามันกำลังดีขึ้นเนาะ เราก็เลยยังไม่อยากที่จะกลับไปในทันที คิดว่าอาจจะ 3-5 วันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่โอเคค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ทุกคนนะว่าเราทำงานอยู่ในโซเชียลมีเดียหรือเปล่า ถ้าเราเป็นคนที่จะต้อง active อยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็อาจจะทำสั้นๆก็ได้นะคะ การปิดไปครึ่งวัน 1 วันหรือ 2 วันเนี่ยจริงๆก็ทำได้หมดเลยนะ หรือว่าใครจะปิดไปเป็นเดือนหรือปิดไปตลอดเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะ จริงๆอ่ะมันมีเพื่อนอเมริกันของปันหลายคนมากที่เขาลองปิด IG แล้วเขาก็มันทำให้เขารู้สึกดีกับในชีวิตจริงของเขามากกว่า เขาก็เลยไม่ค่อยเล่นนะคะ จะสังเกตว่าคนในประเทศในตะวันตกอ่ะจะไม่ได้ active ในโซเชียลเท่ากับคนเอเชีย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ปันอ่ะสังเกตมาสักพักและเวลาที่เราไปอเมริกาหรือว่าแคนาดานะคะ เกือบทุกคนอ่ะแทบจะไม่ค่อย active ใน Instagram เลย บางคนก็ไม่มี account ด้วยซ้ำแต่บางคนมี account ไว้แบบส่องเฉยๆ เหมือนเขาโฟกัสที่แบบปัจจุบันจริงๆ อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ไม่สนโลกภายนอกแบบนั้นเลยนะคะ ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะ ก็ให้ทุกคนไปชั่งน้ำหนักกันดูนะคะ ทีนี้อาจจะมีหลายคนสงสัยว่าแล้วการพักจากโซเชียลเนี่ยมันทำให้ได้อะไรบ้างนะคะ ปันรู้สึกว่ามันได้อะไรเยอะมากเลยนะหนึ่งคือการได้เวลาที่มากขึ้น ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันในวิดีโอว่าปันสามารถมีเวลาไปทำได้อย่างอื่นเยอะมาก แล้วก็2คือเราจะได้ใช้เวลากับตัวเองจริงๆ เพราะว่าการที่เราเห็นชีวิตคนอื่นเรื่อยๆอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย เราต้องทำแบบนั้นหรือเปล่า เราต้องทำแบบนี้หรือเปล่า เหมือนเราเห็นชีวิตเขาแล้วเราก็มาสะท้อนตัวเองว่าแล้วเราล่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะพอเราได้หยุดเสพชีวิตคนอื่นไปสักพักแล้วมาโฟกัสที่ตัวเองอ่ะเราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรกันแน่ อะไรคือสิ่งที่ข้างในเราต้องการ ถ้าตัดทุกอย่างออกไปหมด อะไรคือสิ่งที่ใจเราต้องการจริงๆ อย่างที่ในหนังสือเล่มนี้ของนิ้วกลมได้พูดไว้นะคะ มีหนึ่งประโยคที่ชอบมากๆในหน้านี้นั่นก็คือบอกว่าการตกผลึกว่าเรื่องใดสำคัญก็ต้องการพื้นที่ที่ว่างและเวลาเงียบสงบ การดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีวันหยุดคิดเลยนั้น ไม่ต่างอะไรกับหนูถีบจักร ต่อให้วิ่งเร็วแค่ไหน ก็อาจวนอยู่ที่เดิม หรือแย่กว่านั้นคือเป็นหนูที่วิ่งไปผิดทาง นิ้วกลมก็ได้พูดถึงการตัดสินใจด้วยตัวเองโดยที่ไม่ถูกอิทธิพลจากคนอื่นครอบงำแล้วก็ยิ่งเห็นชีวิตตัวเองชัด ยิ่งตัดสินใจได้ถูกต้อง ซึ่งการที่เรามาทำโซเชียลดีท็อกซ์มันคือการที่เราโฟกัสที่ชีวิตตัวเอง เห็นชีวิตตัวเองชัดขึ้น แล้วเราก็จะดีไซน์ชีวิตของตัวเองชัดขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะนำไปสู่กิจกรรมแรกที่เราจะมาทำกันในวันนี้นะคะ ก็คือ Life Audit ค่ะ มันคือการตรวจสอบแล้วก็ประเมินชีวิตของตัวเองในปัจจุบันในทุกๆ แง่มุมของชีวิตเลยนะคะ ทั้งด้านการงาน ความสัมพันธ์ personal growth สุขภาพ แล้วก็อะไรที่ทำให้เรามีความสุข อะไรที่เราทำแล้วไม่มีความสุข แล้วก็เราจะได้มาตั้งเป้าหมายในปีนี้กันว่า ในปีนี้เราจะ prioritize หรือว่าให้ความสำคัญกับสิ่งไหนมากที่สุด 3 อย่างนะคะ ว่าถ้ามีมากเกินเนี่ยเราก็จะไม่สามารถโฟกัสได้นะคะ เพราะงั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ในยุคที่ทุกอย่างรวดเร็วและเข้าถึงง่ายไปหมดแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา มีสิ่งกระตุ้น สิ่งเร้าร่างกาย ความคิด และจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลา ไหนจะเห็นข่าวนู้น เห็นชีวิตที่ดีๆของคนนี้ เห็นความสำเร็จของคนนั้น มันทำให้เราเผลอเปรียบเทียบและกดดันตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะงั้นมันถึงเวลาแล้วค่ะที่จะ pause and think is it real? Is it what I actually want?
โอเคเราก็ทำ Life Audit เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ดูว่าตอนนี้เราอยู่ใน stage ไหนเนาะ เสร็จปุ๊บ เราจะมาทำ Vision Board กันนะคะ Vision Board เนี้ยปันจะเอามาใส่ใน wallpaper ในโทรศัพท์นะ เพราะว่าจริงๆอ่ะปันมี wallpaper ในแล็ปท็อปอยู่แล้วที่ปันตั้งเป็น Vision Board ของทุกๆปีนะคะ แต่ว่าเราอยากจะมาทำ Vision Board ในโทรศัพท์ด้วย เพราะว่าเวลาเราเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาทุกครั้งเราจะได้เหมือนมีสิ่งคอยเตือนใจว่าเราจะทำสิ่งนี้เราจะโฟกัสกับสิ่งนี้นะปกติก็จะหารูปจากใน Pinterest นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปหารูปอะให้เราเขียน categories มาก่อนว่าเราจะหารูปประมาณไหนบ้าง เพื่อที่เวลาไปหารูปอะมันจะได้ไม่แบบไปเรื่อย ก็จะทำเป็น wallpaper กันค่ะ หารูปใน Pinterest เสร็จแล้วนะ แล้วเราก็กำลังจะ AirDrop เข้าใน iPad นะคะปันทำใน Procreate นะ แล้วก็ใส่ไซส์ให้มันเป็น iPhone 12 wallpaper ก็คือ iPhone ของเรานะ Finally เสร็จแล้วค่ะทุกคน ชอบมากเลยว้าย ชอบมากเลยเดี๋ยวจะให้ดู นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย สีมันแบบมันดีอะปันก็ AirDrop มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตั้ง รูปหน้าปกกัน เรียบร้อย โฟกัสไหม น่ารักมาก
กิจกรรมถัดมานะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการจัดห้องและทำความสะอาดห้องค่ะ เราเชื่อว่าจิตใจที่ดีเกิดจากสภาพแวดล้อมที่ดีนะคะ บวกกับตอนที่อัดคลิปนี้เนี่ยคือต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เพราะงั้นก็ถึงเวลาที่จะ Big Cleaning ห้อง อย่างเช่นซักผ้าปูทำความสะอาดห้องน้ำแล้วก็การทำความสะอาดแปรงแต่งหน้าประจำเดือนนะคะ การทำอะไรแบบเนี้ยทุกๆเดือนหรือทุกๆ 2-3 อาทิตย์หรืออะไรแบบเนี้ยมันก็เหมือนเป็นการที่รีเซ็ตอะไรใหม่ๆทำให้เรารู้สึกดีขึ้นรู้สึกว่าเอ้ยมันคือการเริ่มต้นใหม่และเราอยากจะทำมันให้ดีขึ้นนะคะซึ่งมันก็มีผลต่อเรื่องอื่นๆในชีวิตด้วยเนาะ
และกิจกรรมถัดไปนะคะก็คือทำอาหารค่ะ ก็อย่างที่ปันบอกไปว่าปันชอบทำอาหารทานเองนะจริงก็ไม่ได้ชอบหรอกแต่ว่ามันต้องทำอาหารทานเองนะเพราะว่ามันถูกกว่าแล้วก็ healthy ขึ้นกว่านิดนึงนะเพราะงั้นวันนี้เราจะมาทำอูด้งเนื้อสไลด์กันค่ะ ปกติปันก็จะใส่พริกด้วยเพราะว่ามันชอบกินเผ็ด น้ำตาลกันเลยแต่ว่าร้อนมากๆ ทาดาวาร์ปมาที่เตียงนะคะ ปันอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาถึงกิจกรรมสุดท้ายของคลิปนี้ที่เราจะทำนั้นนะคะ ก็คืออ่านหนังสือค่ะ ช่วงนี้ปันก็คืออ่าน Live in Peace ของนิ้วกลมนะคะ พูดบ่อยมากใช่ไหม แต่ว่ามันดีมากจริงๆทุกคน มันเป็นหนังสือที่ทำให้ปันรู้สึกว่าสงบ แต่ว่าเดี๋ยวปันจะมารีวิวแบบรีวิวหนังสือให้ดูอีกรอบนะคะ ว่าแบบข้างในมันประมาณไหนบ้างอะไรอย่างนี้เนาะจริงๆที่ปันอยากจะพูดถึงอ่ะก็คือทุกคนไม่จำเป็นจะต้องอ่านหนังสือก็ได้ เวลาที่ทำ social detox เนาะแต่ว่าทำงานอดิเรกอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นวาดรูปต่อเลโก้หรือว่าจริงๆเล่นเกมก็ได้นะคะ ถ้าแบบมันไม่ได้ติดจนเกินไปเนาะเป็นกิจกรรมอย่างอื่น เป็นงานอดิเรกที่เราชอบทำนอกจากการเล่นโซเชียลนะคะ ทีนี้ความถี่ของการทำ social detox อะส่วนใหญ่อะปันจะทำประมาณแบบ once in a while ที่เรารู้สึกว่าเราเห็นชีวิตคนอื่นมากเกินไปแล้วมันมาเอฟเฟกความคิดกับการกระทำของเรานะคะหรือว่าบางครั้งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยช่วงนี้ไม่ค่อย happy เลยอะไรเงี้ยลองหยุดโซเชียลมีเดียไปดูมันก็ทำให้ดีขึ้นนะ บางครั้งเราไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากเหตุผลอะไร มันอาจจะเป็นเหตุผลเล็กๆน้อยๆรวมๆกันต่างจากการใช้ชีวิต การ burnout การทำงานหนัก หรือว่าการรู้สึกกดดันเป็นเนืองๆจากการที่เราเห็นชีวิตของคนอื่นมากมายนะคะ ก็ก่อนจะจบคลิปนี้กันไปนะคะ ก็อยากจะบอกเนาะว่าจริงๆแล้วที่เรามาทำโซเชียลดีท็อกซ์มันไม่ได้แปลว่าโซเชียลมีเดียมีแต่ด้านที่ไม่ดีนะคะ จริงๆโซเชียลมีเดียมันมีประโยชน์มากอย่างเช่น เป็นที่ที่ให้ความรู้ให้ inspiration ให้ไอเดียต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญเป็นที่ที่ connect เรากับเพื่อนๆ กับญาติๆ กับทุกคน รวมถึงคนดูด้วยนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะเวลาปันมาอยู่ต่างประเทศอะทำให้เรายังรู้สึกว่ายังมีเพื่อนอยู่ เรายังมี connection อยู่ เพราะงั้นนะโซเชียลมีเดียมันมีประโยชน์ของมันนะคะ ถ้าเราเลือกใช้ให้ถูกเวลาถูกจุดประสงค์ แล้วก็คอยสังเกตแล้วก็รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง จะได้จัดการอย่างทันท่วงทีแล้วก็จัดการได้อย่างถูกต้องนะคะ ก่อนที่มันจะถลำลึกไปมากกว่านี้กลายเป็น depression หรือกลายเป็น anti social หรืออะไรแบบนี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับการทำ social detox ไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไง หรือว่าทำแล้วเป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมมาแชร์มาพูดคุยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย